ไม่ทิ้งลายไม่ทิ้งแถวนะครับสำหรับสสเชตวันนะครับสสคนดีคนเดิมของพรรคส้ม ก่อนหน้านี้นะครับเคยเมาขึ้นไปปราศัยหาเสียง แล้วจะเอาค่ายพระเอกาทศรสซึ่งเป็นค่ายทหารเป็นแหล่งรวมใจนะครับของคนพิษณุโลก ไปทำบ่อทิ้งขยะ เรียกได้ว่าเป็นการเหยียดหยามนะครับคนพิษณุโลกเป็นอย่างมาก แล้วที่สำคัญการเลือกตั้งครั้งนั้นนะครับพรรคส้มพ่ายแพ้อย่างย่อยยับราบคาบให้กับพรรคเพื่อไทย เรียกได้ว่าเป็นปรากฏการณ์หลังจากนั้นนายกทักษิณนะครับมีการพูดคุยนะครับบอกให้คนไทยไปศึกษาหาประวัติพญาละแวกในอินเทอร์เน็ต เรียกได้ว่าเป็นการทำให้คนไทยเนี่ยได้มีการไปเรียนรู้ประวัติศาสตร์ แต่สสคนเดิมคนดีนะครับบอกว่าเรื่องราวในประวัติศาสตร์นะครับที่มีปรากฏในเอ่อ Google เนี่ยเป็นเรื่อง fake news ซะส่วนใหญ่ อะไรกันครับนี่ล่าสุดนะครับไปปกป้องพญาละแวกกันอีกแล้ว ไปหาว่าเรื่องราวเหล่านั้นเนี่ยเป็น fake news ประวัติศาสตร์นะครับมีการชำระนะครับมีการตรวจสอบมีการแบ่งนะครับที่มาและความสำคัญของประวัติศาสตร์อย่างชัดเจน คนไทยนะครับมีความรู้มีความสามารถนะครับแยกแยะออกว่าประวัติศาสตร์ช่วงไหนเป็นแบบไหน อันไหนเป็นประวัติศาสตร์จริงประวัติศาสตร์ปลอม แต่ที่น่าแปลกใจคือทำไมทำไมท่านถึงมาปกป้องพญาละแวกแบบนี้ทำไมทำไมท่านถึงไปปกป้องนะฮะต้นกำเนิดนะครับต้นตอของคนกัมพูชานะครับต้นตระกูลของคนกัมพูชาได้ขนาดนี้ สรุปเนี่ยที่เขากล่าวขานกันว่าท่านชอบทำอะไรแหกเรื่องของพรรคชอบทำให้พรรคเสื่อมเสียเนี่ยเป็นเรื่องจริงใช่ไหมแล้วที่สำคัญนะครับก่อนหน้านี้ไปปกป้องพม่า วันนี้ปกป้องพญาละแวกอีกแล้ว ที่เขากล่าวหากันเนี่ยจริงหรือเปล่าฮะท่านลูกหลานพญาละแวก